โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube Sayrung Kingtong นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาริมลองรสชาติมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญค่ะ มะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญมีมีมีคอนเซปต์มาให้ดูสองแบบแบบนี้ค่ะ ขวามือเนี่ยค่ะ ขวามือคือสุกร้อยเปอร์เซ็นต์เห็นไหมมะยงชิดที่นครนายกนะคะ หรือว่ามะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญของ Sayrung จากดงละครนครนายกเนี่ย เวลาเขาสุกร้อยเปอร์เซ็นต์เขาจะเป็นสีส้มอย่างนี้ค่ะ แล้วรสชาติจะหวานอบหวานนำหวาน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เปรี้ยวเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นค่ะ แต่ถ้ายังเป็นสีเหลืองอย่างนี้ค่ะ คุณดูนะ ถ้ายังเป็นสีเหลืองแบบนี้ค่ะ เขาเรียกว่าสุก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าสุก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่ะ เปรี้ยวนำหวานตาม เปรี้ยวนำหวานตาม โอเคไหม แล้วที่อยู่ในจานนี้ก็มีสองแบบค่ะ แบบที่สีส้มจัดๆที่คุณเห็นเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ไอ้สีส้มจัดๆโซนทางนี้นะ เขาเรียกว่าสุกร้อยยี่สิบ คือนางเหี่ยวไปแล้ว ตอนนี้ Sayrung ชิมแล้วไอ้ตัวที่เหี่ยวอะค่ะ ไอ้ตัวที่เหี่ยวอะ Sayrung ชิมไปแล้วรสชาตินางจืด คือด้วยความที่เขาเหี่ยว คือความเปรี้ยวจะหายไปหมดเลยนะ คือถ้าสุกจนเหี่ยวขนาดนี้เขาเรียกว่าสุก ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มันจะเหลือแต่ความหวาน และความหวานก็จะ drop ลง ความเปรี้ยวนี้ไม่เหลือเลย เสร็จแล้วในหลักการกินมะยงชิดที่อร่อยนะคะ ใครที่เป็นคอมะยงชิด เอาเป็นว่าอย่างนี้ค่ะ Sayrung เนี่ยเป็นคอมะยงชิด Sayrung เนี่ยชอบมะยงชิดมากเลยนะคะ ต้องใช้คำว่า คุณรู้จักกอลัมใน Lord of the Ring ไหมคะ Sayrung อะชอบเหมือนว่าของรักของข้ามะยงชิด ของรักของข้า มะยงชิด ของรักของข้า คือ Sayrung เป็นคนศรีสะเกษ แต่ Sayrung เก็บเงินซื้อสวนมะยงชิดอะ เพราะ Sayrung อะชอบมะยงชิด ชอบกินมากๆเลยค่ะ Sayrung ชอบสีเขา แล้วก็ชอบกินมากๆ ชอบรสชาติของเขา Sayrung กล้าบอกได้เลยว่า Sayrung อะเป็นคอมะยงชิด แต่ว่า Sayrung อะไม่ได้กินหลากหลายที่หรอกนะ Sayrung เป็นคนขี้เหนียวใช้คำนี้ Sayrung ก็กินแต่มะยงชิดที่สวนตัวเองแล้วเราก็รู้สึกเฮ้ยมันอร่อยมากๆอ่ะนึกออกปะมันอร่อยมากๆ แล้ว Sayrung กิน compare มะยงชิดของ Sayrung ทุกระยะ ระยะนี้คือระยะสุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ Sayrung การันตีว่าระยะนี้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวมากให้กินระยะสุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ หวานนำเปรี้ยวตาม อยู่ที่หวาน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เปรี้ยวนิดเดียว สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าใครชอบเปรี้ยวอมหวานให้กินที่ระยะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนางจะเปรี้ยวนำหวานตาม อร่อย แต่ว่ารสชาติมะยงชิดที่นครนายกเขาจะมีความจัดจ้านนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ความเปรี้ยวจะหายไปหมดเกลี้ยงเลย แล้วความหวานก็จะ drop ลงไป แต่แต่สำหรับคอมะยงชิดเลยนะคะ คนที่ชอบมะยงชิดจริงๆ เขาจะกินระยะร้อยค่ะ หวานนำเปรี้ยวตาม กินแล้วชื่นใจ กินแล้วชื่นอกชื่นใจ โดยเฉพาะถ้าสมมุติว่า Sayrung เด็ดลูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ มานะ ทำสวนเหนื่อยๆนะ แล้วนั่งกินที่สวนนะ โอ้ยนางเอ้ย หวานเย็นชื่นใจหวานนำเปรี้ยวตามอร่อยมากเลยค่ะไซส์เนี้ย Sayrung การันตีเลยว่าไซส์สุกร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยค่ะหวานนำเปรี้ยวตามนะคะเราไปดูแลเขาให้น้ำให้ปุ๋ยเหนื่อยๆนะเราเด็ดมากินนะโอ้ยคุณเอ้ยหายเหนื่อยโอเคไหมเนี่ยเนี่ยไอหวานนำเปรี้ยวตามสุกร้อยเนี่ยค่ะส่วนไอเปรี้ยวนำหวานตามเนี่ย Sayrung ก็ไม่ค่อยชอบหรอกส่วนมาก Sayrung อยากอยากจะเก็บขายลูกค้าในระยะสุกร้อยเพราะมันอร่อยจริงๆอยากให้ลูกค้ากินระยะสุกร้อยนะคะโอเคไหมตามนี้นะคะเดี๋ยวเรามากินระยะที่อร่อยที่สุดกัน สุกร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเอากิ่งมะยงชิดใส่เข้าไปในขวดจุลินทรีย์ก่อนนะ เนี่ยค่ะ ขวดจุลินทรีย์วางไว้นี่ก่อนนะโอเคทีนี้เดี๋ยว Sayrung ปาดให้ดูอย่างที่ Sayrung บอกค่ะว่ามะยงชิดบ้านสวนอันนี้ Sayrung ล้างเรียบร้อยแล้วนะแล้วเป็นมะยงชิดปลอดสารเคมีค่ะ Sayrung บอกเลยว่าจุลินทรีย์เนี่ยไม่ได้ประโยชน์อะไรจากเปลือกหรอกค่ะเพราะ Sayrung จะกินเปลือก แต่ว่าตรงนี้มันมีช้ำนิดนึงเดี๋ยวเราปาดดูก่อนว่าไอ้ตรงที่ช้ำเนี่ยมันเป็นยังไง เพราะว่ามันมันสุกมากมันสุกร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมันเราไปเก็บเขาช้า เนี่ยค่ะคุณดูเนื้อมะยงชิดสุกร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เนี่ยเห็นปะ อันนี้ Sayrung ไม่กินนะมันช้ำ Sayrung จะเอาใส่ทำจุลินทรีย์แล้ว Sayrung จะปาดให้ดูคุณเคยเห็นมะยงชิดปาดเหมือนมะม่วงไหม คือมันเนื้อมันเยอะอะนึกออกปะเนี่ย Sayrung จะปาดให้ดู เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยมะยงชิดปาดเหมือนมะม่วงคุณดูนี่เนื้อข้างในสุกร้อยเปอร์เซ็นต์เนื้อข้างในจะเป็นสีนี้ค่ะสีส้ม Sayrung ปาดโดนเม็ดเขา แต่ไม่เป็นไรนิดหนึ่งเอาเม็ดออกก่อน อืม เอาเม็ดออก เนี่ยค่ะสุกร้อยเปอร์เซ็นต์เนื้อข้างในจะเป็นสีส้มเปลือกก็จะเป็นสีส้มนางจะเป็นสีส้มหมดเลยแล้ว Sayrung จะกินทั้งเปลือกค่ะ Sayrung จะกินแล้วนะ มะยงชิดสุกร้อยเปอร์เซ็นต์บ้านสวนอิ่มบุญสวนมะยงชิดปลอดสารเคมีค่ะอ้าว อืม คุณ หวานนำ เปรี้ยวนิดเดียว เปรี้ยวนิดเดียวเปรี้ยวประมาณสองเปอร์เซ็นต์ค่ะ หวานนำเปรี้ยวสองเปอร์เซ็นต์แต่ว่า แต่ว่ารสชาติยังไม่หวานมาก ยังไม่หวานมากค่ะ ตัวเนี้ยเหมือนกับว่าความหวานเขา drop ลงไปด้วยความที่เขาสุกมาก เหมือนอย่างที่ Sayrung บอกเนี่ยค่ะ นางสุกเกินร้อยอ่ะสุกจนเหี่ยวอ่ะความหวานนางจะ drop ลงไปแล้วความเปรี้ยวอย่าไปคิดว่าจะเหลือ มะยงชิดมันต้องกินหวานนำเปรี้ยวตาม หวานเก้าสิบห้าเปรี้ยวสักห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยค่ะจะเป็นจะอร่อยเนี่ยอันนี้คือความพอนางเหี่ยวเนี่ยความหวานจะ drop เหมือนการหาลูกนี้นางเหี่ยวค่ะ พอนางเหี่ยวความหวานจะ drop แต่อันนี้ยังมีความเปรี้ยวเหลือเหลือนิดเดียวเหลือสองเปอร์เซ็นต์แต่ความหวานนาง drop ลงไปเพราะนางเหี่ยว คือถ้านางสดนี่ล้ำเลยค่ะ คุณดูนะมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญของเสลุงค่ะ คุณเห็นเม็ดไหม เม็ดลีบมากเนี่ย นี่คือมะยงชิดนครนายกค่ะ ถ้าคุณไปซื้อมะยงชิดให้คุณถามเลยว่ามะยงชิดนี่มาจากไหน ถ้ามาจากที่อื่นเม็ดจะใหญ่ บางที่นะ เนื้อเยอะก็จริงแต่เม็ดก็ใหญ่ เออ แต่ถ้าเป็นมะยงชิดที่ดงละครหรือว่าที่นครนายกนะคะ มะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญเนี่ย เม็ดจะลีบค่ะ เม็ดจะลีบ ลูกใหญ่นะ ลูกใหญ่ๆ เม็ดจะลีบ ถ้าลูกไม่สมบูรณ์เนี่ย เม็ดจะใหญ่ อันนี้คือลูกไม่สมบูรณ์ เม็ดจะใหญ่ เนี่ยค่ะ ลูกไม่สมบูรณ์ขายไม่ได้ ลูกไม่สวย เอาไปแจกค่ะ เนี่ยค่ะ ลูกใหญ่ๆขายได้อย่างเงี้ย เม็ดจะลีบค่ะ เนื้อจะเยอะมาก เมื่อกี้เห็นเนื้อไปแล้วใช่ปะเนี่ยค่ะ เสร็จลุงจะปาดเนื้อให้ดูอีก เนี่ย คุณดู เนื้อเยอะมากอะ เนื้อเยอะมาก ปาดกินเนื้อเหมือนมะม่วงได้เลย คือเนื้อนางเยอะมากอะ นะคะ อ้าว อือหือ อร่อยค่ะ อร่อย แต่ความหวานนาง drop ไปนิดนึง ใส่รู้ว่าชอบหวานจัดกว่านี้ อือหือ ความหวานนาง drop ไปนิดนึงนางเหี่ยว นี่ค่ะ นี่ นี่ โอเคไหม นี่ค่ะ อ้าว อือหือ ใส่ลุงบอกเลยว่ามะยงชิดของใส่ลุงนะ ถ้าเป็นลูกที่สมบูรณ์นะคะ เนี่ยค่ะ จุลินทรีย์มะยงชิดร้องไห้ค่ะ กินทั้งเปลือกได้เลย เพราะเราไม่ได้ใส่สารเคมี นะคะ กินทั้งเปลือกได้เลยอร่อย เราไม่ได้ใส่สารเคมีอ่ะ เปลือกก็ไม่ทิ้ง <laughs> เปลือกก็ไม่ทิ้งอ่ะ ใส่ลุงกินไปสามคำแล้วนะ นี่คำที่สี่ อร่อย อร่อยมากๆ อ่ะ เนี่ย ดูสิคะเม็ดนาง เม็ดนางกับเนื้อนางนี่คนที่แบบสอดคล้องกันมากๆ เม็ดน้อย เม็ดเล็ก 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 เนื้อเยอะ ค่ะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูลูกนี้ ลูกนี้สุก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เนื้อมีความเหี่ยว เสร็จลุงเอาบูชาพระแล้วก็เพิ่งมาลา นะคะ อันนี้ก็คือนางจะมีความเหี่ยวนิดนึง เพราะเสร็จลุงทิ้งไว้นอกตู้เย็นทั้งวันเลย มะยงชิดถ้าเราจะกินอร่อยนะ อย่าปล่อยให้เหี่ยว ถ้าเหี่ยวแล้วความหวานเขาจะตก เหี่ยวแล้วความหวานตกไม่อร่อยค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเราซื้อมาระยะที่เป็นแบบว่าสุก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ให้เราแช่ตู้เย็นไว้ เขาจะอยู่ได้นานมากเลย อันนี้สิลุงก็ไม่ปอกเปลือกเหมือนเดิมนะ เนี่ยค่ะ โอเคไหมเนี่ยค่ะ คือเนี่ยดูสีสิ เนี่ย Sayrung เรียกอะไรสีเนี่ย Sayrung เรียกว่าสุก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เปรี้ยวนำหวานตามค่ะ อืมคุณ เปรี้ยว เปรี้ยวมากๆ เป็น เป็นธรรมชาติของเขานะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญแล้วเป็นอย่างนี้นะ มันเป็นธรรมชาติของมะยงชิดทุกที่ ถ้าเขาสุก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เปรี้ยวนำหวานตาม กินเข้าไปปุ๊บจะเปรี้ยว มันยังไม่คายเปรี้ยว มันยังไม่กลายหวานอะ ระยะเก็บมะยงชิดที่ดีที่สุดก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สุก แล้วเหลืออีก สิบเปอร์เซ็นต์ หวาน มันจะเป็นหวานนำเปรี้ยวตามจะอร่อยมากเลย อ่า ทีนี้พอเราเก็บมา เก้าสิบ นะ อยู่ได้อีกสัปดาห์หนึ่งจะกลายเป็นสุกร้อย พอสุกร้อยความเปรี้ยวจะหายไปเหลือสักประมาณเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลือจะเหลือความหวาน แต่อย่าปล่อยให้เหี่ยว ถ้าปล่อยให้เหี่ยวความหวานจะตก ต้องแช่ตู้เย็นไว้ โอเคไหม โอ้แต่นี้เปรี้ยวมากค่ะ ใช้คำว่านางยังไม่สุกอ่ะ อืม คือนางยังไม่สุกอ่ะ นางเลยเปรี้ยวแบบสุดๆอ่ะ Sayrung ขอเอาเปลือกแล้วกันเนาะ ขอเอาเปลือกไปทำจุลินทรีย์เพราะนางเปรี้ยวมาก นะคะ ปาดเปลือกไปทำจุลินทรีย์แล้วเพราะเปรี้ยวมาก เปรี้ยวจริงๆ นี่ค่ะคือเหตุผลที่แบบว่า อันนี้เป็นข้อเป็นเหตุผลที่จะให้ให้สำหรับคุณลูกค้าไปเลือกซื้อมะยงชิดด้วยเนาะ เวลาไปเลือกซื้อมะยงชิดอะค่ะ ให้ดูที่ลูกเขาเนี่ย เนี่ยลูกเขา ถ้าสมมุติว่าเป็นสีส้ม เป็นสีส้มนะ แล้วมีสีเขียวเหลือนิดนึงตรงเนี้ย นั่นแหละค่ะ อร่อย แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นสีเหลืองอย่างนี้นะ เป็นสีเหลืองทั้งลูกอย่างนี้นะ อย่าเลือกนะ ยังเหลือความเปรี้ยวอยู่เยอะมาก ต้องเลือกแบบเมื่อกี้ไอ้ลูกร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อกี้ อืม เป็นสีส้มจากตูดขึ้นมาเนี่ยเป็นสีส้มละ แล้วเหลือหัวเขียวนิดนึงอ่ะ นั่นแหละอร่อย ถ้ายังเหลืองอย่างเงี้ยค่ะ เหลืองอย่างเงี้ย โอ้โห คุณเอ้ยเปรี้ยวทั้งลูก ถ้าเหลืองอย่างเงี้ยค่ะ เปรี้ยวทั้งลูก เนี่ยต้องเป็นสีส้มแบบเนี้ย แต่ว่าให้เหลือสีเขียวอยู่ใกล้ๆหัวโคนหัวเขาเนี่ยสักนิดนึง อันเนี้ยจะอร่อยเลย หวานนำเปรี้ยวตามอร่อยมาก แต่นี่บอกเลยค่ะ เปรี้ยว เปรี้ยวเพราะนางยังไม่สุกอ่ะ นาง นางยังไม่สุกอ่ะ แล้วแต่ว่า Sayrung จำเป็นต้องเก็บมา เพราะว่าเราจะไปสวนอีกทีเราทิ้งห่างกันห้าวันอ่ะ ถ้าเราไม่เก็บมานางก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เหี่ยว เหี่ยวตับแตงหรือไม่ก็เป็นอาหารของกระรอก หรือไม่ก็ร่วงลงมาเน่าทิ้งนะคะ โอเคไหม อันนี้คือแบบเปรี้ยวมาก กินให้ดูอีกชิ้นหนึ่ง นี่ค่ะ สีเหลืองอย่างเงี้ย เนื้อก็เหลืองนะ เปลือกก็เหลือง เนื้อก็เหลือง อย่านะคะ อย่ากิน ให้เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ในตู้เย็นจนกว่านางจะสุกงอม โอเคไหม เนี่ย อันนี้ Sayrung เก็บมาก่อนอ่ะ อืม คุณเอ๋ย เปรี้ยว กินกับพริกเกลือได้เลย เออพูดถึงพริกเกลือพริกเกลือ Sayrung มีอยู่นะ อ่ะโอเค ตอนนี้สิบสองนาทีละ เดี๋ยว Sayrung จะกินให้หมดแล้ว Sayrung ก็จะทำจุลินทรีย์มะยงชิดนะคะโอเคไหมเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปจุลินทรีย์มะยงชิดแล้วกันส่วนคลิปการกินผลงานให้ดูเนี่ยเอาเป็นว่าจบแค่นี้แล้วกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมโทรหา Sayrung นะคะสั่งจองมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญค่ะ ปลอดสารเคมีศูนย์ หก หก ศูนย์ สี่ หก สี่ หนึ่ง เก้า แปดค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะกดติดตามให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ